สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องได้ความฝันแม่ตุ๋ยมาเว้าสู่ฟังครับผม ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางนะครับ ส่วนตัวเลขสิถืกหรือบ่ถืก อันนี้บ่าวหน่องก็บอกให้บ่ได้นะครับเนาะ แต่ว่าบ่าวหน่องได้ตัวเลขมา บ่าวหน่องก็เอามาเว้าสู่ฟังครับผม ความฝันแม่ตุ๋ยครับ เอฟซีบ่าวหน่องอยู่สระแก้วครับ เพิ่นส่งความฝันมาเว้าสู่ฟัง เพิ่นบอกว่าแม่ฝันดี แม่ก็เลยอยากเอาความฝันมาแบ่งปันบ่าวหน่อง แล้วก็อาจจะได้มาแบ่งปันเอฟซี บ่าวหน่องก็เลยว่าเดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอาเว้าลงช่องเด้อว่าซั่น ความฝันแม่เพิ่นบ่ยาวครับ สั้นๆ แต่ว่าบ่าวหน่องสิเว้ายาว <laughs> ทักทายกันก่อนเนาะครับเนาะ บ่าวหน่องก็ดีใจนำนะครับเด้อ กับคนที่ได้รางวัลงวดว่างหั้น เพิ่นบอกว่าเพิ่นก็ถืกคือกัน แม่ตุ๋ยน่ะ เพิ่นว่าเพิ่นถืกคือกัน เพิ่นถืก 64 เพิ่นว่าเพิ่นถืก 6446 เพิ่นว่าเพิ่นได้เลขมา 64 เพิ่นก็ซื้อ 46 แต่ว่า 44 น่ะเพิ่นบ่ได้ซื้อ เพิ่นว่ามันบ่มัก เพิ่นว่ามันบ่มัก เลขมันเบิ้ล เพิ่นว่างวดว่างหั้นมันก็เบิ้ลไปแล้ว เพิ่นก็ว่าจะสิมาเบิ้ลหยังอีกว่าซั่น เพิ่นก็เลยได้แค่ 46 ครับ เนาะ เพิ่นก็เลย อ้าว ดวงไผดวงมัน เพิ่นว่า บุญไผบุญมัน อันนี้มันเว้ากันบ่ได้ดอก เพิ่นว่า แต่ก็ซื้อบ่หลายดอก ภาษาผู้เฒ่า เพิ่นว่าจั่งซี้นะ มื้อนี้ครับ เพิ่นเอาความฝันมาเว้าให้บ่าวหน่องฟัง บ่าวหน่องก็มานั่งคิดพิจารณา บ่าวหน่องว่า เออ บ่แน่เด้ เลขมันอาจสิมาตัวนี้ก็ได้ เลขมันอาจสิย้อนหลังมาก็ได้ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดครับผม เพิ่นฝัน เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันเห็นหลวงปู่สวง นั่งรถมาหาเพิ่นอยู่บ้าน เพิ่นว่า แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งขับรถมาให้ เป็นผู้เฒ่าคือกัน แล้วก็ขับรถกระบะคันสีบรอนซ์เงิน เพิ่นว่า มาจอดอยู่หน้าบ้าน แล้วผู้ชายคนนั้น เพิ่นก็มาเอิ้น เพิ่นบอกว่ามาเอิ้น อัน ยายตุ๋ย ยายตุ๋ย มานี่แหน่ มีคนมาหา เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยบอกว่า ผู้ใดล่ะสิมาหา เพิ่นก็เลยลุกจากบ้านเพิ่น ไปหา ไปเบิ่ง ไปส่องเบิ่ง เพิ่นก็เห็นรถคันนั้นจอดอยู่หน้าบ้าน แล้วก็มีพระอยู่ในรถองค์หนึ่ง เพิ่นว่าผู้ใดล่ะ เพิ่นว่า เพิ่นก็ว่ามานี่ มาใกล้ๆ นี่ พอผัดไปย่างเบิ่งใกล้ๆ ความรู้สึกแรกเพิ่นว่า ที่เพิ่นเห็น ตกใจ แล้วก็ขนคิงลุก เพิ่นว่า เพิ่นบ่คิดบ่ฝันเลยว่า คนที่สิมาหาเพิ่นอยู่บ้านน่ะ เป็นหลวงปู่สวง นั่งรถคันกระบะสีบรอนซ์เงินมา บัดนี้เพิ่นก็เลย อ่ะ เป็นหยังปู่เพิ่นคือจั่งได้มา บัดนี้ปู่เพิ่นก็เลยหันหน้ามา และเพิ่นก็ยิ้มให้ แล้วเพิ่นก็เลยยกมือใส่หัว เพิ่นว่า โอ้ย แค่นี้ก็เป็นบุญเป็นวาสนาแล้วล่ะ เพิ่นว่าซี้ พอบัดนี้ พอเว้าแล้วปุ๊บ ผู้ชายคนนั้นเพิ่นก็บอกว่า ไปก่อนละ หลวงปู่สิไปธุระต่อ หลวงปู่แวะมาหาซื่อๆ ว่าซั่น แล้วเพิ่นก็ไป เพิ่นก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น เพิ่นก็เลยบอกว่า มันสิเป็นจั่งใดล่ะบ่าวหนองความฝันแม่ ก็เลยว่า ก็จักสิว่าจั่งใดแล้ว ก็ถือว่าเป็นฝันดีติ บ่าวหนองบอกเพิ่นซี้นะ ก็ถือว่าเป็นฝันดีแล้ว น้อยเด้ที่ปู่สิมีคนฝันแบบนี้ บ่าวหนองบอกเพิ่นนะ น้อยเด้ เพิ่นว่า แล้วบ่าวหนองก็เลยถามว่า แล้วทะเบียนรถปู่ได้เบิ่งบ่ พอฝันแล้ว ตื่นเช้ามาแม่ก็เลยไปไหว้ปู่อยู่อำเภอวัฒนานคร เพราะว่ารถคันนั้นจอดอยู่วัดหลวงปู่หมุน อยู่วัดหนองลม อยู่อำเภอวัฒนานคร แม่ก็เลยได้ไปไหว้ปู่ อันแม่ว่าสิซื้อทะเบียนรถปู่นี่ล่ะ แม่ว่าสิซื้อทะเบียนรถปู่นี่ล่ะ ทะเบียนรถปู่ 2131 2131 ทะเบียนรถคันกระบะ แล้วก็เลขที่บ้านแม่ 142 142 ไอ้ทะเบียนบ้านที่ปู่เพิ่นไปหาอยู่บ้าน แล้วก็อายุแม่ก็ 65 ปี ลองเบิ่งครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่ง มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจล่ะครับผม บางคนก็ว่ามันเลขออกยากอยู่เด้ บ่าวหนอง เลข 31 ก็บ่แน่ครับ อิหยังก็เกิดขึ้นได้ครับ แต่ขนาด 44 ไผสิคิดว่ามันสิมา มันก็ยังมาครับ เกิดขึ้นได้หมดทุกอย่างครับผม แต่ว่าก็ลองเบิ่ง ลองพิจารณาเอาครับผม เลขสิถืกหรือบ่ถืก เลขสิเข้าหรือบ่เข้า อันนี้มันก็บอกบ่ได้ บ่าวหนองก็บอกบ่ได้ บ่มีผู้ใดบอกได้ แต่ว่าผู้ใดได้เลขมา ผู้ใดได้ความฝันมา บ่าวหนองก็อยากเอามาเว้าสู่ฟังครับผม ลองเบิ่งนะครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่ง ฝันแม่ตุ๋ยครับ หลวงปู่สวงนั่งรถมาหาฮอดบ้าน ทะเบียนรถ 2131 ครับ 2131 เลขที่บ้านแม่ 142 เลขที่บ้าน 142 อายุแม่ 65 ปี จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 66 ครับผม นี่ก็สิใกล้สิ้นปีแล้วเนาะ ช่วงนี้ก็เทิงแดดเทิงฝน เผลอๆ มื้อสองมื้อมานี่ อากาศเริ่มเย็นมาแล้ว ปรับโตนำแทบก็สิบ่ทัน ดูแลสุขภาพนำแหน่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิบ่สบายเด้ จั่งใดก็งวดนี้ เบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ เดี๋ยวหลายคนละครับ ส่งเลขมาให้บ่าวหน่อง เดี๋ยวบ่าวหน่องสิคอยทยอยทยอยลงคลิปให้เบิ่งนะครับเนาะ แล้วก็เลขต่องวดบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็มักอยู่ โตเก่าอยู่ 43 มักแฮง ซื้อลอตเตอรี่ก็เบิดหลาย 43 43 เลขบ่าวหน่องนะ ที่บ่าวหน่องมัก ที่บ่าวหน่องซื้อ บ่าวหน่องก็นำอยู่ 43 93 92 แล้วก็ 89 ครับ บ่แน่ครับ แต่ก็ยังมักอยู่เด้ เลข 99 เลขทะเบียนรถอีหล่าน้อย ก็ยังมักอยู่ 99 แต่ว่ามันคือสิบ่มาเบิ้ลอีกดอก คือเบิ่งทรง แต่ก็บ่แน่ครับ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะ แต่บ่าวหน่องก็เว้าสู่ฟัง แต่ว่าสิมักหรือบ่มักอันนั้นก็แล้วแต่ดุลพินิจนะครับเนาะ ก็คือว่าล่ะ เลข 44 อยู่ว่าซั่นบ่มีผู้ใดมักครับ ผู้ใดถามบ่าวหน่องก็บอกว่าบ่าวหน่องซื้ออันอายุเจ้าของเนาะ อายุเจ้าของ อายุเต็มก็คือ 44 บ่าวหน่องก็บ่คิดดอกว่ามันสิมา แต่ว่าบ่าวหน่องมัก มัก 4 มักแฮงงวดนั้นมัก 4 ก็เลยวิ่งมันทั้งบนทั้งล่างนั่นล่ะ มาบ่มาก็บ่เป็นหยังดอกว่าซั่น วิ่งไว้ว่าซั่น บ่เคยซื้อเลขวิ่งก็ยังได้ซื้ออยู่ งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่าครับผม เดี๋ยวหลายๆ คนให้เลขมา เดี๋ยวบ่าวหน่องสิฟ้าวทยอยลงคลิปให้เบิ่งนะครับเนาะ งวดนี้ครับผม ฝันแม่ตุ๋ยครับ ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ บ่แน่เด้ เผื่อเลขอาจสิกลับมาย้อนหลังก็ได้ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดครับผม เลข 31 นี่ อาจสิมาย้อนหลังก็ได้ ก็บ่แน่ครับ อย่าถิ่ม เบิ่งไว้พิจารณา เพราะว่าบางคนก็บอกว่าเลข 1331 นี่ มันเป็นเลขออกยากครับ แม่นครับ เลขออกยากอีหลี บ่าวหน่องยอมรับว่าเป็นเลขที่ออกยาก 13 นี่ แต่ว่าคัน 31 นี่บ่แน่ 31 นี่บ่แน่ แต่คำว่าออกยากๆ นี่ มันก็อาจสิออกก็ได้ แม่นบ่ครับ จะใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา บารมีหลวงปู่หมุน หลวงปู่สรวง แม่ฮันนี่ ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่อง แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ่าวหน่องไปขอ ก็ดลบันดาลให้ทุกคนได้มีโชคกัน ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา มีเงินใช้จ่ายบ่ขาดมือ เฮ็ดหยังก็ให้ประสบความสำเร็จทุกๆ ด้าน สวัสดีครับ